พี่เฮงบอกเนื้ออร่อยมาก
เลิศไหม
เลิศแบบดีเลยอ่ะกินกับ น้ำจิ้มอ่ะ
ขอบคุณของขวัญด้วยนะครับคุณยาตาแล้วก็คุณแม่แม่ติ๊กด้วยของขวัญเพียบเลยวันนี้ แม่อีท นี่ เจอ Ryan กับซันไหมคะในคอนเสิร์ตอ๋อไม่เจอนะครับเป็น standee อยู่ในคอนเสิร์ตอย่างเดียวนะตัวจริงไม่อยู่
ใช่ใช่ใช่
มงกุฎทองคำนี่ไง
เขาบอกให้ Ryan เต้นเมลอนหน่อย
อ๋อ ถ้างานไม่ใหญ่จริงแล้วไม่เต้น
เอาอะไรอีกวะสั่ง รีบเหรอ
แม่เขาถามว่าเวลาเจอพี่เฮงเนี่ยเวลาจะพบพี่เฮงเนี่ยต้องเอาอะไรไปมั่ง เฮ้ย
หมากพลูอ้อย
น้องเป็ดน่ารักจัง
หมากพลูอ้อย แล้วก็ ดอกไม้เก้าอย่างแล้วก็กล้วยถวายเขาแต่
ไอ้ป้าคนไม่ใช่พิฆเนศ
สวัสดีครับ โอ้ยแม่แม่ Ryan เล่น TikTok เยอะมากสุดยอดเลยฝากน้อง Ryan ไว้ด้วยโอ้แต่รักอยู่แล้วลูกชายคนนี้น่ารักมาก เรื่องผู้หญิงไม่มีเลยมีผมคนเดียวครับไม่ต้องกลัว
เนี่ยพูดอย่างเงี้ยมันมีดิ พูดเข้าตัวเนี่ย
บางคนเราก็พูดแบบว่าเราต้องนู่นนี่ต้องอะไรนู่นนี่จริงๆแล้ว ทุกวันนี้ทำงานเราก็หนักมากแล้วทุกคนผมพูดเลย
ทำงานหนักมากมีเวลาไปแบบว่านี่เจอไป hang out ด้วยกันยังแทบไม่ได้ไปเลยชาบูหมูกระทะมาแล้วเพื่อนนี่
อุ้ยชาบูเขาให้
อุ้ย
Ryan กินไง
อุ้ยน้องหงน้องหงห่างกานี่หงห่างกา
โอ้ดีเลย
นี่ซามอซอน FC ค่ะมาเม้นว่าฮ่าฮ่าฮ่าใครเล่น
แอดมิน
แอดมินวันเสาร์ป่ะ
ใช่วันเสาร์ ที่เธอบอกว่า
ใครคือวันเสาร์กันแน่เนี่ยเริ่มสับสนแล้ว
ไปยืนดูเธอร้องเพลงอ่ะ
ใช่ไหมคนนี้ป่ะ
เฮ้ย
ใช่ อุ้ย2024ที่เป็นตา
อ่ะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
แม่คงสนุกกันอะ เรื่องอะไรครับ
เรื่อง จำไม่ได้อะที่เองเล่าให้ฟังแล้วนะ
เรื่องไหนอ่ะมีหลายเรื่อง
หลายเรื่องอะ เรื่องของเรา
เรื่องของเรา
บางท่านบอกว่า อยากให้น้อง Ryan เต้นเพลงเมลอนสดๆได้ไหมลูกแม่ให้รถเบนซ์คันหนึ่งในนี้มีรถเบนซ์ด้วยนะ
ยังไม่เห็นใครเม้นมาเลย
ผมขอเบนซ์คนละคันได้ไหมครับทุกคน ไม่เคยขออะไรเลยอะ ขอเบนซ์คนละคันอะ เขาจะมีแบบ
น้องสัน
เป็นเบนซ์อะ
น้องสันโกหกเราติดคอนะน้องสัน
น้องสัน สันกำแพงเหรอครับหรือว่าสันหมู
สันที่เอาไว้จามไม้อะเอาไว้หั่นอะ
อ๋อขอบคุณครับแม่แม่ชื่ออะไรอะ
คอนเสิร์ต500หมดยังอ๋อน่าจะ ยังมั้งครับเดี๋ยวลองเข้าไปโทรถามค่ายดูนะฮะ
รอบสอง
นี่ไงเขาพิมพ์มาแล้วว่าสันขวาน
แหมสันกำแพง
เออไปสันกำแพงอุ้ยมีหัวใจมาจุ๊บด้วยขอบคุณนะครับ วันนี้มีร้องเพลงไหมคะน้องซัน
นี่อาจจะไลฟ์สดหรือไม่ก็ไม่ได้ทำอะไรครับน่าอยู่แต่เพราะพรุ่งนี้มีงานครับ
น้องซันระบุเลยค่ะใครจะให้รถเบนซ์ พี่ฟอร์มอยู่ไหมครับพี่ฟอร์มน่ายังไม่ตื่นครับ พี่ฟอร์มนี่ต้องอัญเชิญ แม่พิมพ์ผิด <laughs> ไม่ได้เราผิดเราต้องซ้ำเลย อันไปงานบวชซันได้ไหมไปได้สิ
เชิญชวนครับบวชผมครับวันที่5-6นะครับเชิญชวนครับ ก็ มีรถแห่ด้วยแห่เข้าโบสถ์ก็ไปเต้นกันได้นะครับถ้าไหวนะครับ
ไหนๆอยากรู้ว่ามีใครจองบัตรที่นี่แล้วมั่งที่ละครแล้วมั่งละครไอ้โรงละครเนี่ยที่คอนเสิร์ตใหญ่แล้วเนี่ยมีใครจองบัตรแล้วมั่งจ๊ะ อุ้ยขอบคุณ Good afternoon ด้วย
ทำไม Ryan เขาได้ good afternoon ทำไมผมได้ good night ทำไมหลับหมดเลยนะ
จองแล้วเนี่ยเขาจองกันเพียบเลยเนี่ย จองแล้ว4 ใบอุ้ยจอง4 ใบเลยอะ4 ใบนี่5,000หรือ500ครับเนี่ย
ไม่เขาจองอีกคอนเสิร์ตหนึ่ง
อ๋อคอนเสิร์ตของเจฟซาเตอร์
เพิ่งกินแม่อิ่มไม่ได้